เข่าข้างไหนคะ
เข่าข้าง
ข้าง
ข้างขวาจะเป็นเยอะ เอ็นหลังเข่าอักเสบยึด ทำให้ยืดเข่าได้ไม่สุดข้างขวาเยอะกว่า ค่ะแล้วก็กระดูกสันหลัง หมุน ก็เลยทำให้ตัวหมุนกล้ามเนื้อดึงหมุน
อืม ตอนนี้เอ็นเอ็นที่อักเสบเป็นมากี่อาทิตย์แล้ว
เป็นมา ห้าหกเดือน
ห้าหกเดือนแล้วเนาะ
ตอนนี้กระดูกไม่ตรงนะคะ
<coughs> มีเคลื่อนมาทางขวา
เคลื่อนมาทางขวา
อันนี้เคลื่อนมาทางซ้าย
ดูเอียง
คล้ายๆกับตัว เอส
เห็นไหมเห็นไหม
มันก็ส่งผลลงเข่าแหละครับ
เนี่ย
ปวดสะโพกด้วยไหมครับ
สองปี
ไม่แทงได้แค่นี้
มาได้แค่นี้
อ่า
มาได้แค่นี้เพราะอะไรคะ
มันเจ็บมันเจ็บตรงนี้
มันเจ็บมันเจ็บ
อันนี้เป็นทั้งหลังเป็นทั้งเข่า
เป็นทั้งหลังเป็นทั้งเข่า
เป็นล้าใส่กันเลย
เป็นทั้งหลังเป็นทั้งเข่ามันเล้าใส่กันเลย
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ
อ่าอ่า
เอาลงไม่ได้เลย
เอาลงไม่ได้ อันนี้เกิดจากสาเหตุอะไรครับคุณหมอ
กระดูกหลังครับ
กระดูกหลังเดียว
เป็นทั้งเข่าเป็นทั้งเข่าด้วย
เป็นทั้งเข่าด้วย
เข่าเสื่อมด้วย
เข่า
ขาหลังแล้วมันก็จะ เก็บเฟิร์มมานี้
อืม นี้ขึ้นได้
ขึ้นได้
ทางนี้ขึ้นได้ ดูนะ อืมหายแล้วล่ะ
อ๋อ เคลื่อนมาแล้ว เคลื่อนเข้าที่แล้วเคลื่อนเคลื่อนมาแล้ว
ตอนนี้กระดูกสันหลังตรงแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ตรงแล้วคุณหมอบอกว่าตรงตรง อยากให้แก
มันก็เลยเกร็ง
อืม
เส้น เส้นก็ตึงกล้ามเนื้อก็เกร็ง
อาจารย์แล้วมีผังผืดไหมคะหรือว่าแค่กล้ามเนื้อยึดตึง
กล้ามเนื้อ
หลังจากบำบัดนะคะก็เริ่มพับเข่าได้นะคะ ภาพเปรียบเทียบด้านบนนะคะก่อนบำบัดนะคะก็คือแทบงอเข่าไม่ได้แล้วก็จะมีลักษณะการเจ็บนะคะส่วนภาพข้างล่างก็คือหลังการบำบัดนะคะงอเข่าพับเข่าได้มากขึ้นนะคะลดการเจ็บปวด
ลงได้แล้วใช่ไหมคุณหมอตรงนั้น
ลงได้แต่ยังไม่สนิท
ยังไม่สนิทอ่ะ
ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงบ้างคะ
กระดูกกระดูกสันหลังคดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข่าก็โก่ง
ค่ะ
อันนี้ ลดลงแล้วความโก่งลดลงแล้ว เกือบจะติดพื้นแล้ว
อืม อืม
ยืดได้ยืดได้กระดูกกระดูกมันเริ่มมันเริ่มเซ็ตลงมาแล้วไง
อธิบายว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงคะขาเมื่อก่อนก็คือ
แหม ยี่สิบสามสิบนาทีได้
ไม่สามารถวาง
นี่ยังไม่ถึงชั่วโมงที่ขนาดนี้
ราบได้
กระดูกคดแล้วนะอย่างนี้นะได้ตัวเอสแล้วนะ
อืมเมื่อกี้ตอนที่มาลอยขา
ค่ะ
แล้วนั้น
ลอยจากพื้นเยอะ
อืม
แล้วคุณหมอจะแก้เส้นตรงไหนคุณต้องต้องระวังคุณหมอ
อันนี้ลดลงไปลงเยอะแล้ว
เท้านูน
แล้วตอนนี้ลองเดินให้ดูซิว่าเจ็บไหม
ข้างเดียว
ก็เจ็บ เจ็บมันมันไม่ใช่เจ็บค่ะมันเจ็บหัวเข่า
เดียว
เจ็บเบาลงไหม
เบา
เออเบาลง